อ่ะถือตุ๊กตาไว้จะได้ไม่ไม่ฟัดน้อง <laughs> เดี๋ยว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 ฟัดกัน หนึ่งสองสามนี่หว่ามองกล้องหนึ่งสองนี่ยิ้ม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 หนึ่งสองสามอีกทีหนึ่งหนึ่งสองสามยิ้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 มนะ อันนี้ลองเอาหน้าน้องสองคนมาใกล้ๆกันได้ไหม โอ้โหแนบยี่หวานเอาหัวแนบน้องโอ้ยี่หวายี่หวาตัวเอียงเลยหนึ่งสองสาม เอาผ้าห่มคลุมขายี่หวาก็ได้ตัวจะได้แบบ จริง
ชอบกล้องไงดูแล้วชอบ
หอมน้องไหมหอมน้องไหม
คุณแม่คุณพ่อเอียงหัวเขาหากันด้วยอ่ามองกล้องมองกล้องมองกล้องหมดเลยหนึ่งสองสามยี่หวามองกล้องเร็วทางนี้เลย ยิ้ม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  ยิ้ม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 ดีมากดีมากสวยสวยสวยอีกทีหนึ่ง แป๊บนึงนะอีกทีหนึ่งหนึ่งสองสามดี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 
น้องก็
คุณ